โอ้ดูสิ ดูสิว่าเขาเขียนอะไรเนี่ยยินดีต้อนรับกลับมา เอ๊ะแล้วใครที่ไหนกลับมาเหรอมาจากไหนกันน่ะ
คงไม่ใช่คนบ้านเรามั้งครับ
ยินดีต้อนรับกลับมาเหรอ ยุบราชเหรอ ไม่น่าจะใช่มะ โอ้ไม่นะ คนนั้นเหมือนยุบราชเลย หรือว่ายุบราชจะกลับมาบ้านของเราจริงๆนะ ก็เป็นไปได้นะ เขาน่ะหน้าด้านจะตายไป ขอบคุณพระเจ้าที่คนคนนี้ไม่ใช่ยุบราช ถ้ายุบราชทำอะไรแบบนี้แล้วก็ ถ้าหากว่าเขาคิดกลับมาบ้านจริงๆเราจะทำยังไงดีอะ
นี่เธอกลัวเหรอ
กุนนาย
ใช่นี่ฉันเอง คิดว่าใครล่ะ ใครกันที่จะกล้าแตะต้องเธอแบบนี้
ไม่ไม่ใช่สักหน่อยนึงฉันใจลอยไปเองต่างหากล่ะ ฉันก็เลยตกใจนะ นายมาแล้วก็ดีเหมือนกันนะ ได้เวลากินยาของนายแล้วล่ะนั่งก่อนสิ อืม น้ำหมด เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาเติมให้นายนะ อืม
อืม
นั่นใครนะ ม่านอาจจะขยับเองไปก็ได้ รีบเอาน้ำไปให้กุลก่อนดีกว่า
จะไปโดยไม่บอกฉันอย่างนั้นน่ะเหรอ ไงจ๊ะคนสวย ฉันกลับมาทั้งทีต้องดีใจหน่อยสิฮะ
มาที่ทำไม ออกไปเลยนะ
ร้ายมากเลยนะ นี่ฉันไม่เข้าใจอย่างหนึ่งนะตอนมีคนต้องการความช่วยเหลือทำไมจะต้องร้ายกันด้วยฮะ ฉันจะบอกอะไรให้นะเธอคนเดียวเท่านั้น ที่ร้ายแบบนี้ได้ ฉันชอบนะตอนเธอเป็นคนได้ร้ายแบบนี้เพราะความร้ายของเธอมันน่ารักมากน่ารักที่สุดเลยล่ะ
ฉันถามนายว่านายมาที่นี่ทำไม นายรีบออกไปซะ
ไปเหรอ ทำไมอ่ะ ฉันเป็นทายาทของบ้านนี้ฉันกลับมาจากคุกทั้งที จะให้ฉันทำอะไรได้นอกจากฉลอง อืมเรามาฉลองกันหน่อยดีกว่านะ เราจะไปเจอกันทุกคนไหนล่ะมีอะไรบ้างอะฮะ ใช่เราจะฉลองกันหน่อยนึกออกไหม เออ จำได้หรือเปล่าเล่าคือ เรื่องเมื่อวานนี้ งานต้อนรับกลับมา ใช่แล้ว ฉันจัดงานเดินขบวนเองนั่นแหละฉันตื่นเต้นมากเลยนะคิดว่าเธอจะตื่นเต้นตามที่ฉันกลับมา และเธอจะต้องร้องเพลงว่าร้องเพลงว่าเออฉันรักเธอฉันรักเธอฉันรักเธอคิดว่าเธอจะดีใจซะอีกแต่ไม่เลย เธอเนี่ย ทำฉันเสียใจ มันผิดมากเลยนะทวิงเกิลเธอทำฉันเสียใจแบบนี้ผิดมากเลยทวิงเกิล
นายบ้าได้ยังไงกันนะฮะ ฉันจะต้อนรับนายทำไมกัน ลืมไปแล้วเหรอว่าคนบ้านนี้เขาเกลียดนายกันทุกคนเลย
อย่าพูดแบบนั้นสิ ฉันเสียใจนะเสียใจมาก เธอยังไม่ได้บอกใครสินะว่าเธอปล่อยฉันออกจากคุกแล้วแต่ว่าตอนนี้เธอคงกลัวใช่ไหม กลัวว่าเธอมีคนดูเนี่ยจะเป็นยังไงอ๋ออ๋อ ทวิงเกิลคนไม่ดี อยากจะเก็บความลับงั้นเหรอ ใช่ไหมล่ะ ก็ได้ ฉันจะไม่มาบ้านนี้อีก แต่ว่าเธอ ต้องจ่ายค่าชดใช้สองเท่าเลยนะและเธอต้องทำตามเงื่อนไขฉันเงื่อนไขของฉันมีสองเงื่อนไข ยังไงแล้วเนี่ยฉันมากกว่าที่ต้องลำบากเพราะว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่บริจาคเลือดให้กุล แล้วก็ปิดความลับให้กับเธอด้วยนะหลายอย่างเลยล่ะ ฟังนะทวิงเกิลฉันทำอะไรเพื่อเธอมามากแต่เธอไม่เข้าใจเลยเธอไม่เอาน้ำให้ฉันหน่อยเหรอหรือว่าต้อนรับฉันเน่ะ เธอ หัดทำอะไรเพื่อฉันหน่อยสิ
ทวิงเกิล
นี่คุณอยู่ข้างบนเหรอเนี่ยฮะยังไม่นอนอีกเหรอเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฉันไปหาเขาดีกว่า
นายจะไปหาเขาไม่ได้นะ
นี่ อย่าโกรธสิ พูดดีๆหน่อย
ไปจากที่นี่ซะได้โปรดละนายเจอกุลไม่ได้
อืม นั่นละดีมากเลย เธอขอฉันดีๆฉันก็จะฟังเธอโอเคไหม แต่จำไว้ให้ดีแล้วกัน เลือดหนึ่งขวด ต่อหนึ่งเงื่อนไข ถ้าเธออยากได้เลือดสามขวดงั้นเธอต้องฟังเงื่อนไขฉันสามอย่างหนึ่งสองสามเธอต้องรับเงื่อนไขฉันสามอย่าง ถ้าเธอตุกติกแล้วก็ เธอรู้นะว่าฉันจะทำอะไร โอ้ แล้วอีกอย่าง ฉันเก็บของขวัญไว้ให้เธอ พรุ่งนี้เช้าเธอจะได้รับพัสดุ ที่เธอต้องทำก็คือเซ็นรับมันด้วยมือนุ่มๆของเธอแค่นั้นเองเข้าใจไหม บาย
ทวิงเกิล แม่เพื่อนผมส่งหนังสือมาให้เนี่ยมันมาถึงหรือยังเหรอเห็นบ้างไหม
ยังนะยังไม่มีใครส่งอะไรมาเลย ยุบราชจะทำอะไรของเขาอีกนะ โอ้พระเจ้าคะเขาส่งอะไรมากันแน่ ฉันมั่นใจนะว่าเขาจะสร้างเรื่องให้ฉันอีกแน่นอน แต่ฉันจะต้องเป็นคนรับพัสดุเองไม่ว่ายังไงก็ตามที ถ้ามีคนรับก่อนฉันฉันต้องแย่แน่เลย
อุชาไปดูหน่อยสิ
หนูไปเองค่ะ เออก็ได้จ้ะ
ใครส่งอะไรมาเหรอ
มาฮีนะคะเธอโทรมาบอกว่าส่งของขวัญให้หนูนะคะแค่นั้นเองแหละค่ะ
อ๋อ
อ๋อ นึกว่าใครส่งอะไรมาซะอีกนะเนี่ย อันนี้ไปสิ ไปข้างในเถอะ ไปดูว่ามาฮีส่งอะไรมาให้ ไปเถอะ <laughs> ตกใจหมดเลย
ยุบราส่งอะไรมากวนใจเราอีกนะน่ารำคาญจริงๆเลย หนังสือเหรอ ทำไมจะต้องส่งหนังสือให้กับเราด้วยล่ะ นี่มันเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย
นี่อะไร
โอ้ไม่นะเรามัวแต่รีบลืมไปแล้วว่าพัสดุส่งถึงใครกันแน่นี่มันของกุลนี่นะแสดงว่าของที่ยุบราส่งมากำลังอยู่ในมือกุลถ้ากุลเห็นขึ้นมาล่ะ
ฉันถามว่านี่อะไร
คือกุล ที่จริง คือว่า
จะกลัวทำไมเนี่ย <laughs> เธอนี่ขี้กลัวจังเลยนะ หลอกง่ายมากด้วยแล้วนั่นก็ นั่นน่ะหนังสือของฉันนะ ส่วนนี่ของมาที่ส่งมาให้เธอ
ฉันเผลอรับพัสดุของนายมานะ
อืมนี่ขอดูหน่อยสิ น้องสาวเธอนี่จริงๆเลยนะ ไม่เขียนชื่อติดพัสดุด้วย ลองเปิดดูสิว่าส่งอะไรมาให้นะ อาจจะเป็นตั๋วให้เราบินไปหาก็ได้นะใครจะรู้เล่า
จะทำยังไงดีล่ะ ยุบราส่งอะไรมากันแน่ ฉันจะบอกคุณว่ายังไงดี
โอ้โห น้องสาวเธอนี่ โมเดิร์นกว่าเธออีกนะ ชุดสวยแบบนี้ นี่บอกหน่อยสิ มาฮิให้เธอใส่มาวันเกิดฉันเหรอ โอเควันเกิดฉันอีกสองวันนะ แล้วเธอก็ต้องใส่มันด้วยล่ะ ใส่เพื่อฉันฉันอยากเห็น
ฉันทำได้ทุกอย่างเพื่อนายนั่นแหละกุล นายอยากจะมีชีวิตที่ยืนยาวฉันเองก็เหมือนกันนะ เราจะต้องมีความสุขด้วยกันตลอดไปเลย
ฉันรู้นะ โอเคงั้นฟังนะฉันต้องคุยกับแซนดี้เรื่องหนังสือก่อนเออเดี๋ยวฉันมา
ไงที่รัก ชอบเซอร์ไพรส์ของฉันมากหรือเปล่ามันดูสวยมากเลยใช่ไหมล่ะ ฟังแล้วกันนะเธอจะต้องใส่ชุดนั้นในวันนี้แล้วมาเจอฉันที่โรงแรมห้าดาว ฉันอยากจะรื้อฟื้นความทรงจำของเรา โอ้พระเจ้าฉันซวยแล้ว ข้างหนึ่งก็กุลคนที่ฉันยอมทำทุกอย่างให้ได้เพื่อเขาอีกข้างก็ยุพราชหมอนั่นมักจะทำอะไรต่ำๆตลอดเวลาเลย พระเจ้าข้าขอล่ะช่วยนำทางให้หนูที ขอบคุณพระเจ้าที่ตอนนี้คุณไม่อยู่บ้าน ตอนนี้เขาไปประชุมอยู่ ไม่งั้นฉันคงปลีกตัวไปจากบ้านไม่ได้แน่เลย ฉันไม่อยากจะเชื่อตัวเองเลย ฉันยอมใส่ชุดแบบนี้เพื่อยุพราชเนี่ยนะ แต่ว่าฉันต้องเข้มแข็งเข้าไว้ เพราะว่าถ้าฉันได้เลือดของยุพราช หลังจากนั้นฉันจะเป็นคนที่สั่งสอนยุพราชเอง ฉันจะต้องเป็นคนสั่งสอนมันให้เข็ดหลาบให้หลาบจำไปเลย แต่ว่าตอนนี้ฉันต้องอดทนไว้ก่อน ตอนนี้ฉันต้องยอมทำทุกอย่าง ที่ยุพราชพูด แต่ว่าอีกไม่นานฉันได้เอาคืนมันแน่นอน ทวิงเกิล เวลาแบบนี้ลูกจะไปไหนเนี่ย เออ คือว่าแม่คะหนูจะต้องไปเจอกับลูกค้าตอนนี้เลยนะคะ หนูจะต้องไปเจอกับเขาเพื่อเซ็นสัญญา แล้วเขาก็มาจากอเมริกาด้วย เขามีเวลาไม่มาก หนูก็เลย หนูก็เลยต้องรีบไปนะคะ ทุกอย่างมันฉุกละหุกมากเลย หนูก็เลยเอาเสื้อคลุมไปด้วยเพราะว่าอากาศมันหนาวนะคะ ใช่ แบบนี้ดีแล้วล่ะ โอเครีบไปเถอะนะ แล้วก็รีบกลับมาด้วยล่ะ ค่อยๆเดินทางนะลูกไม่ต้องรีบกลับมาหืมโอเค เจอกันที่โรงแรมห้าดาวเหรอ
ฮัลโหล นายบอกว่าที่โรงแรมห้าดาว แต่ว่านี่มันแปลกมากเลยนะ
ไม่ใช่ห้าดาวนายเข้าใจผิดแล้วล่ะ ไปไหนฮะมานี่เร็ว
โอเค โอเค เดี๋ยวฉันไปละ ได้ได้ โอเค นี่ชุดเดียวกันกับที่มาฮิให้ทวิงเกิลนี่นะ
ยุบด้านนี่มันชั้นต่ำกว่าที่เราคิดมากเลย มันจะให้เราใส่ชุดนี้ แล้วมาที่โรงแรมต่ำๆแบบนี้อีกต่างหาก ห้องหนึ่งศูนย์สองค่ะ
เธอสินะที่ท่านกำลังรออยู่นะไปสิตรงไปเลย ห้องอยู่ทางขวานั่นน่ะไปสิ ไปเลยสิ เดี๋ยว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 ล็อกประตูดีๆด้วยล่ะเข้าใจไหม เพราะว่าที่นี่โดนขโมยบ่อย นี่ฟังนี่
ขอโทษนะครับเออมีคนมาที่นี่
เฮ้ยคนไหนกันเล่าที่นี่มีคนมาทุกวันล่ะอยากจะเจอใครกันล่ะ
ก็ผู้หญิงที่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นะครับ
ชุดสีดำนั่นเหรอ
ใช่ใช่ครับบอกมาว่าเธออยู่ไหน
ฉันจะบอกทำไมเล่าเธอไปเจอแขกของเธอในห้องแล้ว ไง ผู้จัดการโทรมาเนี่ย เขาบอกว่าระเบิดกำลังมาที่ประตู แต่ก็ใช่นะ เธอนี่สวยเหมือนระเบิดเป๊ะเลย อือหือมาสิ
ฉันมาที่นี่เพราะว่านายเป็นคนสั่งฉัน ตอนนี้นายต้องทำตามที่ฉันสั่งบ้าง เซ็นซะ
นี่มันอะไรกันน่ะที่รักฮะ ประกาศสารภาพรักอย่างนั้นน่ะเหรอ
ไม่ใช่ประกาศบ้าบออะไรของนาย มันคือการยืนยัน ว่าฉันจะใช้เวลากับนายแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น และนายต้องเอาเลือดคนที่สองมาให้สามีของฉันอีกด้วย เซ็นสิ
ไม่เอาหน้าที่รักจะรีบไปไหนเล่า เธอเพิ่งจะมาเนี่ยไว้แต่ทีหลังก็ได้นะ เรามีเวลากันทั้งคืน
เซ็นเงียบๆเถอะนะ
เธอนี่มันดื้อจริงๆดื้อมากๆไม่ยอมฟังเลยใช่ไหม โอเค ฉันเซ็นก็ได้